สวัสดีค่ะปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ วันนี้ลุกขึ้นมาออกกำลังกายตามปูนะคะท่าไม่ยากเลยค่ะ แล้วก็ไม่เน้นแรงกระแทกด้วยสำหรับคนที่น้ำหนักเยอะๆ เกิน100นี่ก็สามารถทำตามได้นะคะ แค่เราเอามือวางไว้ในระดับเอวพอค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วยื่นมือไปทางด้านหน้า เราแค่ยกเข่าขึ้นมาแตะมือ ห้ามขี้โกงเอามือไปแตะเข่าแบบนี้ไม่เอานะคะ แบบนี้ไม่เอานะ เรามืออยู่ในระดับเอวและพยายามยกเข่าขึ้นมา แบบนี้นะคะปูจะทำนะคะ100 ทีเลย เรามาเริ่มกันเลยนะคะ 2 3 4 5 6 ไม่เน้นแรงกระแทกนะคะ 8 9 10 11 ไม่ยากใช่ไหมคะ 12 13 14 แต่ได้เหงื่อนะคะ 15 16 17 18 ทำตามเลยค่ะ 19 20 สู้ๆนะคะ 22 23 24 25 26 27 28 29 30 ลุกขึ้นเลยค่ะ อย่าหยุดนะคะ 34 35 36 37 ไม่เหนื่อยนะคะ 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 ครึ่งทางแล้วนะคะ 53 54 55 56 57 58 ถ้าใครทำได้เหนื่อยแน่นอน ถ้าไม่ได้นี่ปูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะคะ 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 ช่วยปูนับหน่อยค่ะ เหนื่อยแล้วนะคะ 77 78 79 80 หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆนะคะ ไม่มีเสียงเลย 96 97 98 99 100 โอเคค่ะ เหนื่อยนะคะ เหนื่อยตรงที่ว่าปูนับเนี่ยแหละ ยังไงแล้วเพื่อนๆก็ลองฝึกกันดูนะคะท่าที่ไม่ยากแต่ว่าก็ได้เหงื่อ